ความสำเร็จเบื้องแรกนะครับก็คือกัดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้อง ผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่าในกัญชาทางการแพทย์นั้นจะมี step ที่เราจะต้องเดินผ่านนะครับ ถ้าท่านจะเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์แพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์และสัตว์คลินิกอันที่หนึ่งนะครับก็คือต้องมีตัวยาที่ถูกกฎหมายใช่ไหมครับก็คือ legalized drug ขึ้นมาครับซึ่งปัจจุบันนี้ตามกฎหมายของ ไอ เอ็น ซี บี นั้นผู้ผลิตยาถูกกฎหมายจะต้องเป็นภาครัฐเท่านั้นไม่ใช่มหาวิทยาลัยหรือเอกชนนะครับซึ่งภาครัฐที่ทำได้ปัจจุบันนี้ก็คือองค์การเภสัชกรรมคือถ้าเป็นยาจากองค์การเภสัชกรรมเราก็ถือว่าเป็นยาที่ถูกกฎหมายอันที่สองก็คือกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรนะครับซึ่งอยู่ที่กรมการแพทย์แผนไทยนะก็เป็นหน่วยงานภาครัฐที่สกัดได้นะครับซึ่งหลังจากที่เมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติให้คลินิกเอกชนหรือสถานประกอบการเอกชนเรื่องบริการสามารถที่จะจำหน่ายกัญชาทางการแพทย์ได้เนี่ยหน่วยงานนั้นก็เลย มีความประสงค์ว่าจะสนับสนุนให้มีการสร้างรายได้ให้ทุกภาคส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือว่าเมื่อมารวบรวมกันนั้นทางหลักสูตรของเรานี่ก็จะรวบรวมผู้ประกอบการทุกท่านนะครับมีรายชื่อทุกท่านแล้วก็จะส่งรายชื่อไปยังกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อตรวจสอบว่าพวกเราเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับจำหน่ายยาจากองค์การเภสัชกรรมหรือว่าจากกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับก็คือท่านจะได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเช่นกระทรวงสาธารณสุขซึ่งตามกฎหมายของสหประชาชาติแล้วเป็นผู้ที่จะจำหน่ายกัญชาให้ท่านอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าถ้าท่านคิดว่าจะไปซื้อยาจากที่นู่นที่นี่นั้นจะพบว่าโดยกฎหมายจะกระทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จเบื้องแรกนะครับก็คือกัดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องนะครับก็คือต้องทำงานร่วมกับภาครัฐจึงจะสามารถที่จะเป็นคลินิกที่ ทำกัญชาได้อย่างถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในโครงการของเรานั้นเมื่อท่านเรียนหลักสูตรแล้วปุ๊บท่านมีคุณสมบัติพร้อมเนี่ยทางโครงการของเราก็จะเป็นผู้รวบรวมรายชื่อของท่านเพื่อประสานงานนะครับแล้วก็จะได้ประชุมร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขครับ